ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุมภ์ ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นคำทำนายในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 นะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเนาะ แล้วก็จะเฉพาะเจาะจงไว้ในความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ จบลงไปแล้ว อาจจะเป็นแค่คนเคยคุยกันมาก่อนก็ได้ ดูใจกันมาก่อนแล้วขาดการติดต่อไปแบบนี้ก็ดูได้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ส่วนท่านใดที่อยากจะมาเช็คดวงส่วนตัวกวาง ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือไม่ก็แอดไลน์มาโดยตรงก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ที่ผ่านมากันก่อนเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น อะไรเป็นชนวน อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยมีปัญหา นะคะ ถ้าเกิดสิ่งที่กวางพูดไปตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ถ้าไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปดูหัวข้ออื่นๆได้เนาะ หรือไม่ก็ จริงๆแล้วอ่ะกวางทำหัวข้อนี้เอาไว้เยอะนะ ก็สามารถไปดูได้นะคะ ใบแรกค่ะเป็นไพ่7ดาบนะคะ แล้วก็ Judgment นะคะ ตามด้วย High Priest ค่ะ โอ้ นะ ไพ่ใบแรกเนี่ยนะ Creator นะคะ คนทำไพ่เขาเขียนด้านล่างว่าทรยศนะ เป็นคำที่รุนแรงมากเนาะดังนั้นอ่ะไพ่นะคะ บอกถึงปัญหาระหว่างคุณกับเขาอ่ะที่เกี่ยวกับการแบบ ทำอะไรลับหลังค่ะ นะทรยศหักหลัง อย่างเช่นคุณคบกันเนาะอาจจะมีเรื่องของมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ แล้วคุณก็ไปรู้มาโดยบังเอิญนะคะไพ่ Judgment เนี่ยคือไปรู้มาแล้วไปสืบรู้มาแล้วเห็นแจ้งเห็นจริงแล้วนะ หรืออาจจะอยู่ในรูปแบบที่ว่าคุณเนี่ยคบกับเขามาตั้งเนิ่นตั้งนานแล้วนะคะแล้วอยู่ๆเขามีตัวจริงโผล่มาหรือมีใครคนอื่นเบอร์1เบอร์2เบอร์3อะไรก็ไม่รู้โผล่มาแล้วคุณก็ไปไฟล์เอานะคะก็คือไปรู้มาอีกเหมือนกันแบบเห็นแจ้งเห็นจริงรู้ประวัติรู้ทุกอย่างเลยแบบนี้นะคะ นะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มีรักเรา 2-3 คนนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบโกหกนะโกหกบ่อยครั้งโกหกเป็นอาจินเลยนะ ต่อมาค่ะมีไพ่10ถ้วยค่ะไพ่ของครอบครัวอ่ะก็เป็นไปได้นะคะมากๆเลยที่คุณอาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือไม่คุณกับเขาเนี่ยเป็นครอบครัวกัน แล้วเขาอ่ะพาคนอื่นเข้ามาอ่ะเจ็บปวดนะแบบนี้เจ็บปวดมากนะคะ ต่อมาค่ะแล้วก็ Tower ค่ะ บางคนรู้แบบฟ้าผ่าเลยนะ หรือบางคนน่ะเลิกกันแบบฟ้าผ่าคือมันอาจจะไม่ได้มีสัญญาณกันมาเลยอะว่าจะมีทะเลาะเบาะแว้งหรืออะไรเงี้ยอยู่ๆเขาก็มาบอกเลิกคุณแล้วเสร็จแล้วผ่านไปอาทิตย์หนึ่งคุณมารู้นะผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์หรือแล้วแต่แล้วคุณก็มารู้ว่าอ๋อที่เลิกกับเราเพราะว่า มีคนอื่น เพราะว่าทรยศเรานั่นเอง แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่5ถ้วยนะคะ บางท่านเนี่ยพอเจอในรูปแบบที่มันค่อนข้างตึงเครียดอย่างเงี้ยอาจจะปล่อยไปแล้วก็ได้นะคะ แต่บางท่านอาจจะแบบยังปล่อยไม่ได้เพราะว่า แต่งงานมีลูกเนาะ อยู่บ้านเดียวกันธุรกิจร่วมกัน มันก็อาจจะปล่อยวางยากหน่อยอะกวางเข้าใจนะคะมาดูกันต่อนะ มีไพ่เดทค่ะ คนที่คุณคุยนี่ฮะอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ พิจิกอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้หรืออาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ คนที่ราศีพิจิกอ่ะเป็นคนที่รักมั่นคงจริงนะแต่บางครั้งบางคราวคือแบบคาดเดาไม่ได้ค่ะ นะคะ ต่อมาค่ะ8ถ้วยค่ะกวางคิดว่าหลายๆท่านอ่ะน่าจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ King of Cup นะคะคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำค่ะธาตุน้ำก็มีราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ราศีพิจิก ดูจากไพ่ในวันนี้ในคลิปนี้ EP นี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องของคนอื่น มากกว่านะคะเรื่องของคนอื่น ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันพัง หรืออะไรแบบเนี้ยนะคะไม่ได้มีเรื่องอื่นๆเลยนะ ขอดูค่ะ The Fool ค่ะณตอนนี้บางทีตัวคุณเนี่ยอาจจะ ปลดพันธนาการจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะคะหรือในทางกลับกันนะคะเวลาเขาคนนี้คบกับคุณเนี่ย คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเนี่ย รักอิสระเหลือเกิน คบกันแต่รักอิสระเหลือเกินนะไปไหนไปนู่นไปนี่อาจจะไม่เคยบอกเลยนะไปทำอะไรตามอำเภอใจ นะพอเราทักท้วงเนี่ยก็ไม่ได้ก็หาว่าเราเยอะนะคะแต่สุดท้ายพอเลิกกันเรามารู้ทีหลังอ๋อเธอไม่ได้ซื่อตรงกับฉันนี่นา นะคะ ใครมีสถานการณ์แบบนี้ก็ค่อนข้างเจ็บปวดนะคะเพราะกวางก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ <laughs> นะ คบกันมาอยู่ดีๆ อยู่เลิกผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง รู้ว่าเขามีใหม่ ผ่านไปอีกเดือนนึงเขาแต่งงานแล้วค่ะคุณขา คราวนี้เราก็รู้เลยค่ะแสดงว่าเขาน่าจะแอบคบกันมานานแล้วใช่ไหมเอ่ยนะดังนั้นกวางเข้าใจบริบทของทุกคนค่ะที่เจอในเรื่องแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะกลับมาคบกันได้อีกไหมเนาะ มันเป็นหัวข้อเนาะยังไงกวางก็ต้องเปิดนะคะมีไพ่10ไม้นะ Emperor ค่ะ ตามด้วยเด็กถือถ้วยนะคะ4ถ้วยค่ะ แล้วก็ The World ค่ะ The World เป็นใบสุดท้ายนะคะมันคือการจบแบบสมบูรณ์แบบค่ะความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ได้แล้วไปต่อยากแล้วนะคะเขาเป็นคนที่มีอีโก้ทำอะไรตามใจตัวเองเลือกในแบบที่อยากเลือกนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันตอนนี้ ปัญหาต่างๆกวางคิดว่ามันค่อนข้างที่จะหนักหนาเอาการนะ ถ้าคุณกลับไปคุณก็จะต้องแบกรับ เรื่องราวเหล่านี้อีกนะแล้วก็มีโอกาสที่เขาจะ ทำอีกนะคะ The World อ่ะโลก World มันเป็นกลมๆใช่ไหมบางทีเขาจะทำแบบเนี้ยเป็นแพทเทิร์นเป็นกลมๆไปตลอดเป็นวัฏจักรเป็นวงเวียนเคยทำแล้วเคยโกหกแล้วก็โกหกโกหกอีกโกหกอีกอะไรเงี้ยต้องระวังนะคะนะ เขาอาจจะเข้ามาในรูปแบบสวิตแบบเข้ามาแบบพูดจาดีนะ แต่ที่ไหนได้เนาะระวังนะคะ กวางขอดูหน่อยนะคะว่าจะมีใครใหม่เข้ามาไหมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ6ถ้วยค่ะ แล้วก็6ดาบค่ะ King of Swords ค่ะมีไพ่บุคคลขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็9ถ้วยค่ะ เลข9เป็นเลขของความสุขจำได้ไหมเอ่ยแล้วก็4ไม้นะคะกวางสอนไพ่ทาโร่ด้วยนะใครอยากเรียนก็มาเรียนได้นะคะ ดูจากไพ่ขึ้นมาถามว่ามีใครใหม่ไหมกวางคิดว่ามีคนใหม่เข้ามาแน่นอนนะอาจจะเป็นคนเก่าคนเก่าที่ไม่ใช่คนนี้นะ คนเก่าที่ไม่ใช่คนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยก่อนหน้านี้หรือเป็นคนที่คุณเคยรู้จักในอดีตอย่างเช่นเคยเรียนมัธยมที่เดียวกันมาแล้วพอมาเจอหน้าก็ ปิ๊งปิ๊งปังปังอะไรแบบนี้นะคะมาเจอหน้าแบบ มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเนอะเข้าใจนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบ new one เลยนะคะคนใหม่ๆที่เข้ามาแต่ล้วนแล้วแต่ คนพวกนี้เข้ามาแล้วจะเติมเต็ม ชีวิตคุณมากๆนะคะชีวิตคุณแล้วมีโอกาสเป็นความสัมพันธ์ที่เจริญก้าวหน้าเป็นความสัมพันธ์ที่ สามารถไปได้ยาวด้านล่างเขียนว่าเลยว่าอะไรเอ่ยเฉลิมฉลองใช่ไหม สีไม้มีโอกาสไปได้ยาวแล้วก็มีความมั่นคงนะคะลูกรอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่เขาอะจะเติมเต็มคุณด้วยนะคะ9คือความสุข อยู่ด้วยแล้วมีความสุขบางทีคุณจะลืมความทุกข์ตรงนั้นไปเลยนะคะ ปกติกวางไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องตัวเองอะเนี่ย แต่อันนี้มันรู้สึกเหมือนชีวิตเหลือเกินนะ ทำมาพันกว่าคลิปไม่เคยอันไหนเหมือนแบบ exactly the same เลยนะคือเหมือนมากนะคะ ขอมาดูหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เขาคิดยังไงกับคุณในตอนนี้นะคะ1ดาบนะคะ3เหรียญ3ไม้ค่ะ Queen of Wands ค่ะดูเหมือนเขาอยากจะชี้แจงนะ ชี้แจงในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ อยากให้คุณเข้าใจ แต่ถามว่าจะเลือกใครไหมก็คงอาจจะเลือกคนใหม่หรือว่าเลือกตัวเองค่ะ เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรัก นะอาจจะไม่ได้ทำตามใจเราสักเท่าไหร่นะคะ เขาคิดว่า กวางคิดว่าพูดไปคุณอาจจะต้องโมโหแน่เลย เขาอยากให้เป็นเพื่อนกันน่ะเป็นเพื่อนกันได้ไหม <laughs> เป็นเพื่อนกันได้ไหมเอ่ย3เหรียญไม่ได้เนาะกวางก็ไม่ได้นะคะเป็นเพื่อนไม่ได้นะบางท่านอาจจะเป็นได้แต่กวางเป็นไม่ได้นะคะ ดูจากไพ่แล้วนะคะเขาก็คิดว่า อยากให้คุณเนี่ยให้โอกาสเขามาพูดคุยฉันเพื่อนนะคะเผื่อเขามีปัญหาอะไรเขาก็อยากให้คุณเป็นที่ปรึกษาอยู่อะไรแบบนี้เพราะเขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะไพ่ควีนขึ้นมานะคะ เก่งในเรื่องของการงานการจัดการชีวิตต่างๆนะคะเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ดังนั้นเขาอยากจะได้ที่ปรึกษานะแต่อยากจะบอกว่าเธอพลาดไปซะแล้วล่ะนะ มาดูกันหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ สี่เหรียญ <laughs> สี่เหรียญนะคะแล้วก็ The Strength 2ถ้วยตายแล้วยังรักอยู่ค่ะ แล้วก็ King of Wands ค่ะยังรักอยู่ยังคงเป็นห่วงอยู่ยังคงห่วงอยู่ ดังนั้นคุณต้องระวังนะว่ามันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ อยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคนค่ะพี่ทาทายังต้องมาแล้ว นะ มันจะเป็นอารมณ์นั้น แล้วมันจะอยู่ได้หรอมันก็อยู่ไม่ได้หรอกถ้าเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเนี่ย เขาถามว่าเขาห่วงไหมเขาห่วงนะคะการที่คุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่การที่คุณมีคนใหม่ๆบางทีเขาก็อาจจะมาส่องอยู่นะเพราะว่าความรักความรู้สึกเขายังมีให้คุณอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวกวางขอดูไพ่นางฟ้านิดนึงนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรบ้าง เขาบอกว่าไพ่บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ เชงแล้ว มันมีเรื่องดีๆการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยในชีวิตในตอนนี้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ดังนั้นอย่าเพิ่งหดหู่ไปอย่าเพิ่งคิดเยอะคิดมากไปช่วงนี้ดาวพุธถอยหลังเนาะ ช่วงนี้ดาวพุธถอยหลังก็อย่างที่วังบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนเก่าๆเข้ามานะคะคนที่แบบเคยรู้จักมาก่อนเนี่ยเข้ามาดามใจหรือว่าฮีลลิ่งใจให้คุณรู้สึกดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคะนะอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะนะ อ๋อแล้วค่อยก็บอกว่า ในเร็วๆนี้นะคะ ในอนาคตอันใกล้เนี้ยคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งที่นางฟ้านางสวรรค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทาน สิ่งดีๆมาให้มันอาจจะไม่ใช่คนรักก็ได้นะคะแต่อาจจะเป็นสิ่งดีๆอย่างอื่นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานก็ได้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งยังไงก็รับเอาไว้แล้วกันนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของ คุณ ธาตุลมนะคะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางก็สามารถแอดไลน์มาได้ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะรายละเอียดที่กวางต้องการนะคะก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาถ้าไม่มีชื่อจริงไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่มีวันเดือนปีเกิดไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสอย่างน้อยขอให้มีชื่อแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะการดูดวงของกวางมี2แบบนะมีแบบพิมพ์แล้วก็แบบโทรแต่ว่ากวางแนะนำให้เป็นโทรมากกว่าเพราะว่าอยากถามอะไรก็ถามได้เลยนะคะนะไม่จำกัดคำถามสงสัยอะไรหรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณกวางสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคุณกวางช่วยดูให้หน่อยแบบนี้กวางสามารถดูให้ได้นะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย